สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่าน ก็อยู่กับผมช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ วันนี้พามาลุยหน้างานอีกหนึ่งที่ครับ เมื่อคืนจัดหนักจัดเต็มครับ วันนี้ก็มางานถอยเทเหมือนเดิมครับ จอดเด่นเป็นสง่าเลยครับ จับเปอร์เฟีย ก็หน้างานอยู่ อำเภอศิลาลาดครับ บ้านโจดม่วง ตำบลโจดม่วง อำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นงานขุดบ่อครับ ตัวนี้เป็นขุดบ่อ แล้วก็ทอยดินมาทำที่อยู่อาศัยครับ ตรงนี้ทอยดินมาไว้ปลูกบ้าน ข้างหลังก็จะขุดซอยร่องเลี้ยงปลาแล้วก็ทำการเกษตรครับ หลักๆบ่อนี้ก็กักเก็บน้ำไว้เพื่อใช้ในการเกษตรครับ แล้วก็เลี้ยงปลา ก็อยู่กับ เจ้าไอ12และเจ้าล็อกอีกเหมือนเดิมครับ เจ้าล็อกเนวดาย นี่ครับ ไปดู เดี๋ยวพาไปดูงานขุดสระครับ ขุดสระเนียนๆ จะทำโดยอาจารย์โอเล่ครับ หรือป๊าป๋าของเรา ฝั่งนี้ก็จะทำเป็นคันล้อมนะครับ จะปั้น3 เมตร สุดถนนประมาณ225 เมตร ฝั่งนู้นจะทำเป็นคัน6 เมตรครับ ฝั่งนี้จะทำเป็นคัน3 เมตร จะล็อกก็โอ้เป็นเจ้าโล้นไปแล้วครับบังฝุ่นขาด ระแนงหลังก็หักครับเมื่อวานนี้โดนเป็นดินเหนียวก้อนใหญ่ครับ จะล็อกกลายเป็นเจ้าโล้นไปแล้ว เดี๋ยวพามาชมบ่อครับ บ่อนี้น่าจะประมาณ20หรือ18คูณ25มั้งครับถ้าจำไม่ผิด ไม่18ก็20ทำเป็นบ่อ2ชั้นครับ จะเปิดไฟทำงานอีกแล้วครับ เก็บตอนนี้กำลังเก็บงานบ่อลูกในครับ เป็นบ่อชั้น2ลึกเฉลี่ย4 เมตรนะครับ ฝั่งนู้นจะทำเป็นเบิร์มเป็นตะพักกว้างครับ ทำเป็นตะพักกว้างว่าเผื่อลงเล่นน้ำเผื่ออะไร บ่อลึกก็จะมีไม่เยอะครับ มีน้ำซึมเล็กน้อย นะครับพี่เจ้าของบ่อบอกถูกใจมากครับ เก็บมุมเนียนๆครับ มุมเนียนๆสันคมๆ นี่ครับเจ้าของที่ ดินอย่างนี้ขุดดินดีครับไม่พัง ไปนะครับ ระยะช่วงนี้ก็6 โมงเย็นแล้วครับ เริ่มจะมืดแล้วฟ้าสลัว ฝั่งนี้ก็ คลองนะครับฝั่งนี้ก็จะขุดเป็นคลองไส้ไก่ยาวไปจนสุดนู่นครับแล้วก็ดินขึ้นคันฝั่งนี้6 เมตร แล้วก็ซอยอยู่ประมาณ4ร่องครับแบ่งเป็นงานครับเป็น4งาน แปลงนี้ใช้งบประมาณ 60,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับมีงบเท่าไหร่แจ้งเรามาครับเราจัดให้ครับ จัดสรรได้ให้ตามงบครับ มีน้อยทำน้อยมีเยอะทำเยอะครับ โอ้แมลงกวน ตรงนี้ก็จะเก็บยากนิดนึงครับเพราะว่ามันเก็บมุมบ่ออย่างนี้ ไม่ฝีมือจริงเก็บไม่ได้ครับบ่อเพราะมันยืนรถ อยู่บนชั้นบนครับเราไม่ได้ยืนชั้นล่าง ก็จะเก็บงานยากนิดนึงนี่ครับไปดูชัดๆ ดูเหลี่ยมดูมุมครับ ก็ตามคอนเซปต์เราครับถูกใจคนจ้างพอใจคนจ่ายครับสบายใจคนขับ รับตังค์กลับบ้าน นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผลงานเล็กๆเด็กๆทำ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่องานครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0611234230 ได้เลยนะครับ รับงานเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและใกล้เคียงครับ มีเท่าไหร่แล้วก็มาคุยกันครับ วันนี้ก็จะ เร่งเก็บบ่อครับถ้ามันแต่ก็ไม่น่าจะเสร็จครับก็ พอเมื่อคืนเราโหมมาหนักครับเมื่อคืนนี้ทำถึง4 ทุ่มกว่าครับ เพราะว่าเร่งจะมาลงแปลงนี้ครับ ก็เลยวันนี้เอาซอฟๆเบาๆพอ แต่เพราะว่าถ้าเจาะลงไปอีกสักเม็ดหนึ่งเนี่ยน่าจะโอเค แต่ว่ารถมันจะขุดยากครับถ้าเจาะลงอีกเม็ดหนึ่งเวลาเก็บมุมจะเก็บยาก มันต้องขยับรถ เมื่อคืนนี่เสร็จจากแปลงนู้นก็ย้ายรถลงนะครับมาถึงนี่อยู่ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆครับ เมื่อตอนกลางวันก็เลยไม่ได้รีวิวให้ดูครับ ง่วงครับนอน <laughs> มัวย้ายรถอยู่ครับเมื่อคืนนี้ ต้องยืนรถให้เป็นครับยืนรถให้ถูกครับไม่งั้นเก็บไม่เป็นมุมนะครับเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวมุมไม่คมไม่สวยครับ น่าจะพอแล้วมั้งครับ คือยังไง แต่ก็ยอมรับครับ ป๊ะป๋าของเรา เรืออาจารย์ใหญ่เรานี่ ขนาดกลางคืนครับ เปิดไฟยังเก็บมุมได้เนียบนะครับ โอ้ ผมนี่ไปไม่เป็นเลยครับ กลางคืนเนี่ย ยอมรับแกจริงครับ สายตายังเปี้ยอยู่เลย เจ้าล็อกก็จอดเรียบร้อยครับ เก็บมุมสุดท้ายครับของชั้น 2 ก็เริ่มมืดแล้วครับ เมื่อเช้าก็เริ่มขุดสายๆครับ เกือบ 10 โมงครับ เริ่มขุด ตอนนี้ยังพอมีคิวนะครับ สำหรับท่านใดที่จะติดต่องาน คิวยังว่างครับ คิวยังว่าง สามารถติดต่อได้ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่องานนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0611234230 เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ